อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็อยู่ในเกม Stardew Valley นะฮะ วันนี้ผมมานี่มาในร้าน Saloon นะครับ ก็นี่เจอเกม Acrade ครับ เผื่อบางคนยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูครับ อันนี้ผมยังเล่นเครื่องนี้ไม่ได้ เออ เดี๋ยวผมเล่นเครื่องนี้ก่อนนะ โอเค Pirate King ครับ <laughs> ไป เราจะไปเล่นกันนะครับ นี่ครับ กดลูกศรเป็นยิงนะครับ โอเค เป็นมินิเกมนะครับ ในร้าน Saloon ครับ ผมผมก็ลองเล่นได้นิดนึงละ ยากยากพอตัวเลยนะ เกมมินิเกมผมไม่นะ เป็นเกม Acrade นะครับ ตามตู้เกมที่มันเขียนไว้นะฮะ อ่า ผมว่าโอ้โห เนี่ยดูดิ ผมค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับเนี่ย เอ้ยเอ้ย ตายแล้ว ยากใครจะไปเล่นได้ เอ้ยจุ๊บจุ๊บเอ้า เอ้าโดนแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมว่าผมหลบแล้วนะ เมื่อกี้ผมหลบจริงๆนะ ไอ้หนึ่งนี่คืออะไรวะเนี่ย คะแนนนะ นี่ผมไม่รู้นะครับมันคืออะไร ผมลองเล่นแล้วมันจะมีทั้งหมดสองด่านมั้ง เนี่ยเวลาข้างบนนะเราเวลาข้างบนหมดปุ๊บเราก็จะไปด่านสองครับ นี่ทำไมครั้งนี้ผมเล่นกากอย่างวะ เอ๊ะหรือว่านี่คือ <laughs> อ่า มันชอบมาล้อมอะครับ มันชอบล้อมให้เราไม่มีทางเดินทางหนีที่ไล่ เออเนี่ยอย่างงี้ละอย่างงี้ละอย่างงี้ละเนี่ยมันล้อมอีกแล้วมันล้อมอีกแล้วอะดูดูมันล้อมอีกแล้ว ดูดูดูมันล้อมอีกแล้วนะมันมันล้อมอีกแล้วดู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  ดูดูดู เอ้าตายเลยนั่นไง <sighs> ชีวิตสุดท้ายครับ ก็ นะ <laughs> กะจะมาให้เห็นแบบยาวๆหน่อยว่ามันมีกี่ด่านมีกี่ด่าน เอ้าอะไรวะ จบช่างมันช่างมันจบไม่ไม่ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> โอเคครับหาใครได้ใครได้ไปถึงด่านไหนมั่งก็มาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะคอมเมนต์ได้ครับไม่ไม่กัดครับ จริงครับอยากอยากคุยกับคนดูครับจริงๆเหงาเหงา โอเคครับก็ ไม่มีอะไรครับแค่มาให้แค่มา ให้ดูเกม Acrade ตรง Saloon เฉยๆครับโอเคครับบ๊ายบาย